สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะพามาดูนะครับอัดลูกปืนนะครับลูกปืนล้อหลังนะฮะนี่เลยครับอัดแบบนี้เลยนะครับใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับอัดลูกปืนเข้าไปนะฮะ นี่ครับ ก็ทาKY นะไม่ใช่จระบีหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะกระทานิดนึงนิดนึงกระทาตัวลูกปืนด้วยนะฮะ นี่ครับ ก็ เราต่อไปนะฮะก็ต้องหาตัวมานะครับมาส่งต่อนะครับส่งต่อลูกปืนเข้าไปนะฮะ นี่ครับนี่ปึ๊บปึ๊บไม่ได้นะฮะไม่ได้ต้องหาตัวเล็กกว่านี้นะครับ นี่เอายังไงดีวะเอ้ยไม่ได้เว้ย ยังไงอันนี้ไม่ได้อีกนะฮะ ก็นี่ก็เป็นตลับลูกปืนเก่านะครับนี่อันยังไม่ตรงขยับให้ตรงปึ๊บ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  นะครับตรงไหมตรงไหมตรงไหมตรงแล้วตรงแล้วนะฮะเสร็จปุ๊บอัดครับอัดครับแยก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 เข้าไปนะอึบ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 ลงไหมลงไหมลงไหม ปึ๊ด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  ยังขยับนิดนึงก่อนนะฮะ เอาให้ตรงเอาให้ตรง ปึ๊บตรงยัง อัดเข้าไปใหม่ นะครับเข้าไหมเข้าไหม อึดอึดอึด ยาวไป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  ยาวไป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 ปึ๊ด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 อย่างนี้นะฮะ ปึ๊ดปึ๊ดโอเคนะฮะแล้วส่งต่อลูกปืนนะครับเพื่อให้มันสุดบ่านะครับพอดีนะฮะเอาทำยังไงที่นี่อัดเข้าไปใหม่ นะครับเป็นลูกปืนตัวเก่าที่แตกนะครับก็อัดเข้าไปอีกนะฮะ อัดให้สุดเลยฮะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลงแล้วลงแล้วลงแล้วอึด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  ปึ๊ดปึ๊ดโอเคยัง เฮ้ยยังไงยังไงอัดเข้าไปอีกนะฮะ มันยังไม่ดันสุดนะครับ มันต้องมี ร่องของใส่ปินล็อกด้วยนะ นี่ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ